สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนู ดวงชะตาในช่วงเริ่มต้นพุทธศักราชใหม่แบบนี้ ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาธนูรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ และแน่นอนว่าการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาดูดาวประจำตัวตนของท่านก่อนค่ะ ดาวประจำตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูก็คือตำแหน่งดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพอริได้ตำแหน่งจุลจักร และณช่วงเวลานี้ดาวพฤหัสโคจรถอยหลังร่วมกับมฤตยู ซึ่งมฤตยูเป็นดวงดาวที่ค่อนข้างมีความผันผวน เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดเรื่องราวเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงผันแปร แต่ภพนี้เรียกว่าเป็นทุสถาน ทุสถานภพ เพราะฉะนั้นอยู่ในภพอริดวงดาวโคจรถอยหลังแบบนี้ ท่านมีโอกาสกลับไปแก้ไขปัญหาเก่าๆ ปัญหาค้างค้างต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะสะสางบางท่านที่มีอาการเจ็บป่วย เรื้อรังไม่สบาย มีอาการเกี่ยวกับโรคเดิมๆนะคะ โรคที่เคยเป็นมา จะมีโอกาสได้พบเจอช่องทางการรักษานะคะ และดาวพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนพันธุด้วย พันธุอรินั่นหมายถึงพอดาวโคจรเดินถอยหลัง มีโอกาสที่จะได้กลับไปปรับทัศนคตินะคะ กับคนในบ้านกับครอบครัวสำหรับใครที่มีปัญหากันอยู่ หรือบางคนค่ะ จุดนี้ถ้าใครที่รอเรื่องของการกู้ยืมนะคะ เรื่องของสินทรัพย์ต่างๆ การแปลสภาพสินทรัพย์เป็นทุน การนำบ้านไปค้ำประกันต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการเลื่อนขั้นพิจารณานะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการเงินเข้ามาในเรื่องของการที่จะได้รายได้มา support หรือว่าเอาไปลงทุนต่อลักษณะแบบนี้ค่ะ และไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ดาวอาทิตย์ก็ทับลัคนาของท่านตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบสี่ อาทิตย์ได้ตำแหน่งเทวีโชค แล้วก็ยังได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ด้วย ซึ่งถือว่าโดดเด่น อาทิตย์มาอยู่ในบ้านดาวพฤหัส ดาวพฤหัสไปอยู่ในภพอริแบบนี้ ก็ถามว่าสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่าย เจ้าชะตามักจะพบเรื่องของการจะต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไขนะคะ หรือว่าพบกับเรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้น แต่อาทิตย์เด่น เพราะฉะนั้นในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ เชื่อว่าท่านจะมีโอกาสได้แก้ไขบางสิ่งบางอย่าง อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภะเมื่อทับลัคนาความสำเร็จเกิดกับตัวท่าน ท่านโฟกัสในเรื่องสิ่งต่างๆ ได้แบบตรงเป้าตรงจุดนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่ารอบระยะเวลานี้ท่านจะเลือกสิ่งใดก็สามารถเลือกในสิ่งที่ทำให้ตัวท่านนั้นได้ success ได้ง่ายขึ้น หรือว่าเลือกได้ตรงประเด็นนั่นเองหากใครที่เจอปัญหาต่างๆอยู่ค่ะ และดาวอาทิตย์เมื่อเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะมีเกณฑ์ได้รับการยอมรับ มีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือ มีเกณฑ์ได้รับการเข้าไปอยู่ในสังคมที่เรียกว่าอาจจะได้ไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไปอยู่ในมูลนิธิต่างๆ หรือช่วงรอบระยะเวลานี้ตัวท่านชอบที่จะช่วยเหลือจุนเจือคนอื่นนั่นเองค่ะ แต่อาทิตย์ทับลัคนาจุดนี้ก็อาจจะส่งผลให้เกิดความใจร้อนได้ด้วยเช่นกัน และดาวพระพุธก็ทับลัคนาของท่านด้วย กุมร่วมอาทิตย์เรียกว่าเป็นดาวคู่สติปัญญาคู่วางแผน ดาวพุธมาสถิตทับลัคนาตั้งแต่ สองถึงยี่สิบ เพราะฉะนั้นในช่วงรอบระยะเวลานี้พุธเป็นประปัตตนิทับลัคใครที่มีคู่ใครที่มีการทำธุรกรรม มีการทำสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับส่วนร่วมการจดทะเบียนการค้าการทำอะไรที่เกี่ยวกับหุ้นส่วนต่างๆ รอบระยะเวลานี้ก็เรียกว่าดาวปัตตนิค่อนข้างอ่อนกำลัง แต่ก็จะมีความคล้อยตามตัวท่าน เพราะอาทิตย์ทับลัคนาท่านมักจะต้องได้เป็นผู้นำได้เป็นแกนนำหรือว่าเป็นเฮดในเรื่องของการตัดสินใจหลักๆในช่วงรอบระยะเวลานี้ ปัญหาต่างๆที่เจอคนที่จะแก้ไขได้ดีที่สุดคือตัวท่านเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินของท่านกันบ้าง ดาวการเงินของท่านคือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์มาอยู่ในภพสหัชชะ ก็เรียกว่าอยู่ในภพของการ connection การสื่อสารออกสู่สังคมเพื่อนฝูงแวดล้อมต่างๆ งานในหน้าต่างๆ จึงมีความสำคัญในเรื่องของการหารายได้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั่นเองค่ะ และช่วงรอบระยะเวลาตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบแปด มีดาวศุกร์กุมร่วมเรียกว่าศุกร์เข้าเสาแทรกอึดอัดใจบ้างนะคะ มีเรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะต้องฝืนใจตัวเองบ้าง มีเรื่องของการเซ็นพันธสัญญา มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นจากเรื่องของคำพูดได้ไหมก็เกี่ยวได้ มีเรื่องของความล่าช้าเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาได้ไหมก็ได้ด้วยเช่นกัน เพราะดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริเมื่อโคจรเดินถอยหลังแบบนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเกิดความล่าช้านะคะ เพราะดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริถอยหลัง แต่ถอยหลังในลักษณะของการที่จะให้ท่านได้แก้ไขกับสิ่งผิดพลาดข้อผิดพลาด หรือบางคนลักษณะแบบนี้ค่ะ มีเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพันธสัญญา เอกสารผิดพลาด ล่าช้าต้องไปแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต้องไปติดต่อหน่วยงานราชการเพื่อทำการแก้ไขลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และในภพการเงินของท่านมีดาวอาทิตย์เข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมได้ตำแหน่งจุลจักร เพราะฉะนั้นการเงินไม่ธรรมดาแน่นอน การเงินประสบความสำเร็จได้การเงินมาลงทุนมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ มีคุณพ่อก็ได้หรือว่าจะเป็นเจ้านายให้งานให้เงินให้โปรเจกต์มาลงทุนลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอย่างดีสำหรับตัวท่านค่ะ พอ ยี่สิบ พระพุธยกมากลุ่มร่วมด้วย ช่วงรอบระยะเวลานั้นก็จะมีสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการได้ลงทุนเพิ่มก็ได้ค่ะ มีลูกค้ารายใหม่ติดต่อเข้ามา มีเรื่องของการงานเข้ามา หรือการงานสามารถทำการเงินได้เป็นอย่างดี พระพุธเป็นเจ้าเรือนปัตตานิ ซึ่งหมายถึงคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้านะคะ ส่วนดาวพระพุธอีกบ้านหนึ่งก็คือเป็นเจ้าเรือนการงาน การงานต่างๆมักทำแล้วได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกัน แต่ก็จะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ ห้า ที่ดาวอังคารเล็งกับดาวอาทิตย์ซึ่งถือเป็นดาวคู่ศัตรู อังคารมาอยู่ในภพมรณะ ระวังเหตุผิดใจกันเรื่องของการเงิน หรือว่าข้อตกลงต่างๆ อาจจะผิดพลาดในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นได้สำหรับตัวท่าน เพราะถือว่าดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรู หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการสูญเสียการเงินกับเรื่องของคนอื่น การเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นลักษณะต่างๆ เหล่านี้อาจจะเกิดความเดือดร้อนได้ อังคารเป็นมิตรในภพมรณะ แต่ก็จะมีเรื่องของความยิบย่อยเข้ามานะคะ และดาวอังคารก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะ เพราะนั้นลักษณะแบบนี้ก็อาจจะมาในเรื่องของการต้องดูแลบริวารบุตรหลานลูกหลานคนในแวดล้อมนะคะ หรือว่าคนในการปกครองของท่าน และดาวอังคารก็เป็นดาววินาศ วินาศมรณะก็ถือว่าดาวในภพเสียมาอยู่ในภพเสียด้วยกัน สิ่งต่างๆก็อาจจะเกิดไม่ได้ร้ายแรงนักในช่วงรอบระยะเวลานี้เพียงแต่เมื่อดวงดาวอยู่ในจุดที่บอกว่าต้องระวังท่านก็ต้องระวังในสิ่งนี้ด้วยเช่นกันค่ะส่วนดาวพระพุธและดาวอังคารเมื่อเล็งกันในจุดนั้น อาจมีเหตุถกเถียงกันในเรื่องการเงิน มีเหตุที่ท่านอาจจะมีความหงุดหงิดในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย หรือว่าอาจจะมีใครบางคนมาหยิบยืมมารบกวนในเรื่องการเงิน ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นค่ะ และชาวลัคนาราศีธนูต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะ ช่วงเริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ เป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างโดดเด่น แล้วอย่างที่แจ้งช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะ ดาวพฤหัสจะยกมาเล็งลัคนา รอบระยะเวลานั้นจะเกิดสิ่งดีเกิดผลดีกับชาวลัคนาราศีธนู เพราะนั้นจุดนี้มองว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ดาวเซตตัวให้ท่านได้เริ่มต้นแก้ไข เพื่อจะเดินหน้าต่อในช่วงหลังจากนี้ไป เพราะฉะนั้นใครที่มีเรื่องของการวางโปรเจกต์งาน ใครที่มีเรื่องของการเตรียมตัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขัน การลงทุนต่างๆ การทำงาน หรือการจะโยกย้ายไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่น การขอวีซ่า หรือการจะเดินทางไปเรียนต่างๆนะคะ ท่านมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมร่วมต่างๆ หลังจากนี้ไป เชื่อว่าน่าจะเกิดสิ่งดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนู เพราะนั้นเตรียมตัวให้ดีในช่วงรอบระยะเวลานี้ปัญหาที่จะได้แก้ไข หรือสิ่งต่างๆที่ท่านโฟกัสเอาไว้ที่เคยมองผ่านเคยทิ้งร้างห่างไปแล้ว อาจจะได้ยกมาปัดฝุ่นใหม่ อาจจะได้นำกลับมาพิจารณาใหม่ในเรื่องของการจะทำโปรเจกต์ต่างๆ ให้เกิดขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูเจ้าเรือนสหัชชะ เจ้าเรือนสหัชชะมาอยู่ในภพพันธุ สหัชชะหมายถึงการสื่อสารคำพูด หมายถึงเรื่องของพี่น้องก็ได้ เครือญาติก็ได้นะคะ มาอยู่ในภพสหัชชะช่วงรอบระยะเวลานี้ก็มีเกณฑ์ได้เดินทางไปพบปะไปหาคนในครอบครัวบ่อยๆ ไปหาคุณพ่อคุณแม่หาญาติพี่น้อง หรือมีเพื่อนเดินทางมาหา มีพี่น้องเดินทางมาหา มาปรึกษาในเรื่องของปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น มาปรึกษาในเรื่องของสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหา เพราะตัวท่านมองว่ารอบระยะเวลานี้มีศักยภาพได้ดี เป็นที่ปรึกษาได้ดี หรือเรียกง่ายๆว่าอาจจะเป็นศิลานี หรือว่าเป็นกูรูให้สำหรับใครหลายๆคน ลักษณะแบบนี้นะคะ และดวงดาวหลาย ๆ ดวงถึงแม้จะอยู่ในจุดที่อาจจะมีเรื่องของปัญหาเข้ามาขัดขวางบ้าง แต่ดวงดาวค่อนข้างได้กำลังดีนะคะ ดวงดาวค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่ก่อเกิดผลประโยชน์กับตัวท่าน เราย้อนกลับมาดูดาวพระศุกร์อีกครั้ง ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะ และพระเกศอยู่ในภพลาภะ กระตุ้นอะไร กระตุ้นในเรื่องของผลประโยชน์ การต่อรอง ลาภยศชื่อเสียงนะคะ กระตุ้นในเรื่องของคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีมิตรสหาย มีกัลยาณมิตรเข้ามาสนิทชิดเชื้อด้วย เพราะ หนึ่งถึงยี่สิบแปด ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชด้วย ได้กำลังดีในภพของการต่อรอง ติดต่อสื่อสารเจรจาออกไปสู่สังคม แต่อาจจะต้องเก็บงำอารมณ์บางอย่างเอาไว้ในเรื่องของความขัดอกขัดใจบ้าง อาจจะต้องยอมในบางจุดบ้าง ลักษณะแบบนี้แล้วจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้นะคะ พอวันที่ ยี่สิบแปด ดาวศุกร์ยกสู่ภพพันธุ ช่วงนั้นนะคะ ดาวศุกร์มีกำลังค่อนข้างสูง เรียกว่าผลประโยชน์ต่างๆ มีเกณฑ์ได้รับจากเรื่องของบ้านเรือนสังหาอสังหาต่างๆ บ้านรถยนต์ที่ดินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับ ได้รับส่วนแบ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้น แต่ก็จะมาพร้อมกับปัญหาด้วยเช่นกัน พระศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนอริด้วย และเมื่อศุกร์กุมร่วมราหูก็เกิดเป็นดาวคู่ลุ่มหลงคู่เข้าใจผิด หรือว่าอาจจะทำให้ใช้จ่ายเงินมือเติบ หรือได้เงินมาอาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของคนในครอบครัว เรื่องของสิ่งของที่ท่านชอบพอถูกใจของในบ้านลักษณะแบบนี้ ตามแต่พื้นดวงชะตานะคะ บางคนก็เสียโดยเต็มใจ เสียเพราะชอบ เสียเพราะเรื่องของการอยากจะได้ แต่บางคนก็เสียไปแบบลักษณะของการที่อาจจะขัดอกขัดใจ พูดจาอะไรไม่ได้ต่อรองไม่ได้ก็จำเป็นที่จะต้องเสียเงินนั้นไป เสียในส่วนนั้นไปลักษณะแบบนี้ แต่ก็เชื่อว่าในรอบเดือนนี้ทั้งเดือนค่ะ เพราะดาวพระเกตุกุมอยู่ในภพลาภะ หนึ่งถึงสามสิบ กระตุ้นเรื่องของกิจกรรมต่างๆ กระตุ้นเรื่องของความดีงาม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเรือนชะตาของท่าน มีสิ่งที่มากระตุ้นในเรื่องของความโชคดีต่อชาวลัคนาราศีธนู เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ท่านจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางต่างๆของชีวิตท่านค่ะทีนี้มาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้าง ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านคือพระพุธนะคะ พระพุธ หนึ่งถึงสอง ยังคงอยู่ในภพเรือนวินาศช่วงต้นเดือน หนึ่ง สอง นะคะ อาจจะมีเรื่องของความอึดอัดบางอย่าง มีปัญหาบางอย่างที่คับข้องหมองใจ พูดไม่ออกบอกไม่ถูก มีความลับต่อกัน หรือคู่ของท่านมีความลับต่อท่านลักษณะแบบนี้ พอ สองถึงยี่สิบ ค่ะ ดาวพระพุธยกมาทับลัคนาคู่ครองคนรักเข้าหา คู่ครองคนรักมีบางอย่างมาปรึกษาท่าน ดาวคู่อ่อนกำลังได้ตำแหน่งประ แต่ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของการคล้อยตาม เป็นเรื่องของการที่โอนอ่อนผ่อนตามตัวท่าน และจุดนี้ สองถึงยี่สิบ พระพุธได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ เพราะนั้นก็จะมีเรื่องของสิ่งต่างๆที่มาเติมเต็มซึ่งกันและกัน เพราะตัวท่านเองอาทิตย์ก็ทับลัคนาส่องแสงสว่าง ท่านมีเรื่องที่พูดคุยกับคู่ หรือปรึกษาหารือกันลักษณะแบบนี้นะคะ ปรึกษาหารือในสิ่งต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น บางคนมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศไปท่องเที่ยวกับคู่ครองคนรัก บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยเจรจาบางสิ่งบางอย่างต่อกันนะคะ ทีนี้พอวันที่ ยี่สิบ ค่ะดาวพระพุธยกมาสู่บ้านดาวเสาร์มาสู่ราศีมังกรภพการเงิน ช่วงรอบระยะเวลานี้คู่ครองคนรักของท่านก็เชื่อว่ามีเรื่องของการ อาจจะวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการหารายได้หรือวางแผนเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน หรือบางคนก็จะมาสองทาง เพราะดวงดาวจุดนั้นนะคะ รอบระยะเวลาที่ดาวพระพุธเล็งกับดาวอังคารนะคะ แล้วมีดาวอาทิตย์อยู่ด้วย ก็จะมีเรื่องของการเสียการเงิน การจับจ่ายใช้สอย กับการเดินทาง การเจ็บป่วยไข้ได้ด้วยเช่นกัน หรือมีเหตุจำเป็นให้จะต้องใช้จ่ายเงินปุบปับเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์ใช้ทายเรื่องหัวใจสถานะหัวใจของท่านรอบระยะเวลาตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบแปด อาจมีเรื่องขัดอกขัดใจกันบ้าง อาจมีเรื่องอึดอัดบ้าง แต่ความรักยังคงประคองกันได้ดีค่ะ พอ ยี่สิบแปด ดาวศุกร์ยกสู่ภพพันธุนะคะ ความรักก็ยังคงเกิดการเติมเต็มได้ดี มีเรื่องของการติดต่อสื่อสาร มีเรื่องของการพูดคุยเจรจา ส่วนคนโสดนะคะ รอบระยะเวลานี้ต้องบอกว่าดาวคู่ครองของท่าน ดาวพระพุธมาทับลัคนา ช่วงตั้งแต่ สองถึงยี่สิบ ก็มีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ มีเกณฑ์ได้เกิดความเห็นใจกัน มีเกณฑ์ได้พบเจอกันทั้งเรื่องของการงาน หรือบางครั้งอาจจะมาในลักษณะของการช่วยเหลือกันกับเรื่องของการเงิน หรือมีเหตุบางอย่างที่ทำให้ท่านสองคนเห็นใจต่อกัน แล้วก่อเกิดเริ่มต้นเป็นความรักลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงดวงชะตาที่ดวงดาวเซตตัวกำลังบ่งบอกว่าตัวท่านจะขยับเดินไปข้างหน้าเพื่อเริ่มต้นรับดาวพฤหัสซึ่งจะมาเล็งลัคนาส่งผลในเรื่องของคู่ ส่งผลในเรื่องของความมั่นคง ชื่อเสียงต่างๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูด้วยว่าเวลาที่ท่านผูกลัคนาแล้ว ดาวพฤหัสในรอบปีเกิดปีนั้นนะคะ ตกตำแหน่งใดหากตกตำแหน่งสีมีเกณฑ์แต่งงานชัดเจนนะคะ ตกตำแหน่งเดชตำแหน่งมนตรีก็อาจจะมีเรื่องของคนช่วยเหลือมีเรื่องของชื่อเสียงเข้ามา ตามแต่พื้นดวงชะตารายบุคคลนะคะ ไม่มากก็น้อยจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ค่ะ และหากใครสนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแบบมีค่าใช้จ่าย คิว อาร์ Code ด้านล่าง ใครสนใจที่จะเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ อยากเริ่มต้นเป็นนักพยากรณ์ติดต่อมาหาดิฉันได้ค่ะ เพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเรียนแล้วเข้าใจแน่นอน เรียนแล้วคุ้มค่าแน่นอน ขอบคุณทุกท่านกันด้วยนะคะ และก็ฝากกด Subscribe กดแชร์ต่อเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วยค่ะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เป็นการเริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ที่มีพลังสำหรับตัวท่านนะคะ มีเรื่องของอำนาจเข้ามา มีเรื่องของชื่อเสียงเข้ามา มีเรื่องของการเงินเข้ามา และมีเส้นทางชีวิตที่เปิดทางเปิดแสงสว่างให้กับชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ